สวัสดีค่ะ พี่น้องกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะก็ช่องเมียฝรั่งนอร์เวย์ไอ้เมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะอีนางใส่เสื้อแจ็คเก็ตพ่อใหญ่ขึ้นมาห้องเสื้อผ้ามันหนาวเนาะค่ะอีนางจะมาตอบคำถามว่าอัน คลิปวิดีโอล่าสุดที่อีนางลงไป ไอ้คลิปวิดีโอที่อีนางลงไป อันที่ว่าพูดถึงคนคนนั้นเป็นหยังเป็นหยังอ่าในว่าจบแล้วคือเว้าคือเว้าถึงเขาอีกคือแบบนี้คลิปวิดีโอนั่นอีนางถ่ายไว้แต่โดนแล้วถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนที่ยังมีปัญหากัน แล้วก็ที่นี่อีนางถ่ายไว้แล้วอีนางก็อัปโหลดลง พออัปโหลดลงแล้วอีนางตั้งตั้งวันตั้งวันที่เวลาในการเผยแพร่ บ่แม่นว่าอีนางเพิ่งอัดคลิปแล้วก็ลงไปอีก เนาะค่ะอีนางอัดอ่าโดนแล้วเบิ่งจากเสื้อผ้าที่อีนางใส่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งจากเสื้อผ้าที่อีนางใส่อีนางอัดไว้โดนแล้วอัดไว้ตั้งแต่ที่ยังมีปัญหากัน แล้วก็ อันเราเราเป็นเราเป็นหยังคือเผยแพร่อีก อีนางบ่มีความจำเป็นที่จะต้องลบคลิปพี่น้อง อีนางสามารถเฮ็ดคลิปได้เนาะค่ะเนาะอีนางบ่มีความจำเป็นที่ต้องลบคลิปเพราะฉะนั้นอีนางก็บ่ลบคลิปเนาะค่ะอีนางเฮ็ดคลิปในพื้นที่ของอีนางเนาะค่ะแต่ว่าอีนางก็บ่ได้อิหยังแล้วเขาจะด่าด่าไปเลยด่าไปเลยเนาะค่ะเนาะอีนางมาเก็บเสื้อผ้าที่จะไปเที่ยว พ่อใหญ่บอกว่าอากาศอยู่นั่นมันมันทรงร้อนๆประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าองศาแต่ว่าตอนกลางคืนตอนแลงมันก็สิหนาวอยู่พี่น้อง อีนางก็เอาเสื้อผ้าไปเพราะจำเป็น เก็บไปเก็บมามาเจออันอันนี้ อีนางมีแนวสิมาโซ่พี่น้องโอ้ย มีแนวโซ่อยู่เด้อ อีนางมีแนวสิมาโซ่พี่น้องเก็บของเก็บไปเก็บมาอยู่ในห้องอยู่ในห้องแต่งตัวไม่เจอของ เจอของที่พ่อใหญ่ซื้อให้ตอนแต่งงาน อีนางแต่งงานอยู่นี่ล่ะ เนาะค่ะ แต่งงานอยู่นี่แต่งงานอยู่เมืองนอก แต่งงานอยู่นอร์เวย์ บ่ได้มีพิธีพิตองรีดรีตองอีหยังเพราะว่า เพราะว่าตอนแต่งงานน่ะ ช่วงโควิด ตอนแต่งงานช่วงโควิดสำหรับอีนางอ่ะ อีนางคิดว่า อัน คันว่าบ่ได้มีพิธีแต่งงานบ่ได้เชิญแขกมาก็บ่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่ชุดเจ้าสาวก็ได้ แต่ว่าพ่อใหญ่บอกว่า เธอแต่งงานทั้งทีเธออยากเฮ็ดหยังเธอเฮ็ดเนาะค่ะ อันพ่อใหญ่เพิ่นก็อยากให้ใส่ชุดแต่งงานนู่นนี่นั่นโอเคก็ไปร้านชุดแต่งงานเลยอีนางเป็นอีนางบ่เคยใส่ชุดแต่งงาน อีนางบ่เคยตัวอีนางเตี้ย ตัวอีนางเตี้ยแล้วก็อ้วน พี่น้องนึกนึกสภาพออกว่าแล้วนมใหญ่ๆนมใหญ่อีนางเป็นคนนมใหญ่แต่น้อยเนาะค่ะ เป็นคนเตี้ยแล้วก็อ้วน ใส่ชุดแต่งงานหาชุดยากยากพี่น้องชุดแต่งงานก็ได้หาชุดยากอีหลีเด้ชุดแต่งงานโอ้ยก็ไปได้มาชุดหนึ่งก็แบบทรงเรียบๆบ่มีลายลูกมงลูกไม้ก็เป็นทรงเรียบๆเพราะอีนางก็มักแบบนั้นเนาะ ใส่ๆเขินๆน่ะพี่น้องเป็นเกาะอกแล้วอีนางมีรอยสักหน้าอกอีนางก็อายๆ อายลูกชายเราอยู่ เพราะว่าตอนไปเขาให้เอาพยานไปสองคนก็เอาลูกชายเราแล้วก็ลูกสะใภ้เราไปเนาะค่ะเนาะไปเซ็นเป็นพยาน ไปได้ชุดแต่งงานชุดแต่งงานก็ยาวๆ <laughs> คนก็เตี้ยพี่น้องเจ้าของร้านก็ต้องสอยปลายกระโปรงขึ้นให้ แล้วบัดทีนี้เขาหารองเท้ารองเท้าอีนางก็ฟังภาษานอร์เวย์บ่เข้าใจเนาะตอนนั้น ฟังภาษานอร์เวย์บ่เข้าใจคันว่าอีนางเข้าใจอีนางคิดว่ารองเท้าน่ะสามารถเช่าได้จากร้านจากร้านที่เราไปเช่าชุดนั่นแหละเขามีรองเท้าเอารองเท้าออกมาให้ลอง อีนางคิดว่าสามารถเช่าได้พอใส่เสร็จปุ๊บก็เอาไปคืนเขาอีนางก็เลยบอกว่าโอเคเอาคู่นี้ก็ได้ที่ไหนได้ซื้อซื้อเลยพี่น้องเขาบ่ให้เช่าชุดน่ะเช่าแต่ว่ารองเท้าน่ะซื้อ อีนางบ่รู้ตอนนั้นน่ะซื้อมาหากินสิแตกอิหยังพี่น้องคิดนึกนึกออกบ่ว่าใส่ครั้งเดียวแล้วรองเท้ารองเท้าแต่งงานมันมันบ่คือรองเท้าทั่วไปรองเท้าแต่งงานมันเป็นสีขาวแล้วผ้ากำมะหยี่คันว่าเราใส่ออกไปข้างนอกมันก็เปื้อน มันเปื้อนสีขาวน่ะ อีนางบ่รู้อีนางคิดว่าเอาไปใส่ในพิธีแล้วก็เอาไปคืนเขาแต่ที่ไหนได้ซื้อโอ้ยโง่คักปึกคักปึกแน่คนก็ได้ เอ้อผัวก็บอกซื้อๆไปเถอะ ซื้อมาแล้วจะเอาไปใส่งานอิหยังบัดเทื่อเนี่ยแต่งงานจะแต่งงานจักเทื่อ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง อุ้ยอีนางสิโชว์เด้อสิโชว์ให้เบิ่ง เพีย งามเด้อพี่น้องงามอีนางว่ามันงามเด้ เพีย เห็นบ่งามบ่อีนางใส่เทื่อเดียวเท่านั้น เนี่ยราคาเป็นพันพันโคนพี่น้องอีนางใส่เทื่อเดียวเนี่ยมันมันเป็นสีขาวเป็นผ้ากำมะหยี่เนี่ยใส่ย่างออกไปข้างนอกเนี่ยก็เปื้อนแล้ว พี่น้องว่าบ่ฮะงามบ่ รองเท้าแต่งงานพี่น้องคะ อืม งามเด้อีนางว่างามเด้แล้วรองทรงรองเท้าแต่งงานคือมันทรงยาว มันทรงยาวเห็นบ่มันทรงยาวแล้วตีนแล้วตีนของอีนางมันมันบานมันสั้นแต่มันบานพอเวลาใส่ไปนะ ใส่ใส่อีกคู่หนึ่งที่นางลองครั้งแรกนะมันใส่พอดีตรงนี้แต่ว่ามันเจ็บตรงนี้ มันเจ็บตรงนี้คันคันว่าเจ็บตรงนี้เฮาบ่สามารถย่างได้คันว่ามันเจ็บ อีนางก็เลยเลือกเอาอีกคู่หนึ่งคู่ใหญ่กว่าโอเคใส่ได้แต่หลม <laughs> ใส่ได้แต่หลมอีนางก็เลยเอาสำลียัดเอาพี่น้องนี่สำลีเห็นบ่อีนางใส่เทื่อเดียวนี่ นี่ แล้วถามเบิ่งแน่ว่า จบจากงานแต่งงานแล้วสิไปใส่งานอีหยังเนี่ย ซื้อมาเก็บไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย บ่ได้อยากได้ดอกแต่ว่า ผัวบอกเออซื้อก็ซื้อซั้น ผัวซื้อผัวซื้อให้พี่น้องรองเท้าแต่งงานผัวซื้อให้ เนาะค่ะ เกิดมาเป็นคนทั้งที่ก็ได้แต่งใส่ชุดแต่งงานใส่ชุดเจ้าสาวอยู่พี่น้องคะได้ถ่ายรูปอยู่ เนาะค่ะ แล้วก็แหวนแหวนนี่แหวน แหวนสั่งมาพร้อมกันกับพ่อใหญ่สั่งเอาบ่ได้ไปซื้ออยู่ร้านเพราะว่าสั่งเอาทางอินเทอร์เน็ตมันถูกกว่า มันถูกกว่ามันก็จะมีมาเป็นกล่องให้แบบนี้แล้วก็จะมีอันกล่องน้อยๆแถมมาโอ้ยห่ามึงเอ้ยกล่องน้อยๆแถมมาเราจะให้เบิ่งกล่องน้อยก่อนว่ามันแม่นอิหยังเนาะค่ะเป็นจี้ เป็นของก๊อปของปลอมนี่แหละพี่น้องก็แถมมาให้นี่จี้ให้ไปซื้อสอยใส่เอาก็เป็นคนบ่มักใส่เครื่องประดับเนาะค่ะก็เลยเก็บเอาไว้แบบนี้ล่ะนี่ นี่เนาะค่ะเขาแถมมา สั่งมาจากประเทศหยังบ่รู้พี่น้องเขาส่งมาให้ เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นการ์ดบัตรบัตรของอ่าบัตรของร้านเขานั่นแหละพี่น้องมันว่าบัตรประกันนี่ยังประมาณนี้นะ เปิดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นปะก็จะมีถุงหน่อยๆมาให้ใส่แหวนนำนี่ค่ะ <laughs> เห็นปะ แบ่งเป็นสองฝั่งเด้แบ่งเป็นสองฝั่งสองวง เนาะค่ะ แล้วก็กล่องโอ้ยหนูชอบกล่องมันมากเลยพี่น้องกล่องมันเลิศมากเลยกล่องแหวนนะ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเด้อ เพียมีไฟพร้อมพี่น้องเห็นบ่ โอ้ไม่ไฟมันคือสะท้อนเนี่ยเห็นบ่มีไฟพร้อมแหวนมันก็จะอยู่ในนี่ละสองวงแหวนของพ่อใหญ่แล้วก็แหวนของอีนาง เนี่ยแหวนเมืองนอกทองเมืองนอก คล้ายๆกันกับทองปลอมเลยพี่น้อง สีมันเหมือนทองปลอมเลย บ่คือทองไทย ทองไทยนี่จะลีสีเหลืองอลืมแม่นบ่แต่นี่เหมือนทองปลอมเลย เขาก็จะใส่มาแบบนี้พี่น้อง นะ กล่องมันหนาฮักอีนางเก็บไว้เพื่อเมื่อไหนมีเงินซื้อทองก็จะซื้อทองมาใส่อันนี้กล่องมันงามดิเพียเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เห็นปะ โอ้ยมีไฟพร้อมเพีย เฮ้ยเลิศสแมนแตนเลยพี่น้องเอ้ย แหวนของอีนางราคาบ่แพงดอก สองวงกับสั่งกับพ่อใหญ่มาราคาอยู่อยู่ที่ประมาณเท่าใดว่า บ่ถึงหมื่นดอกค่ะ บ่ถึงหมื่นเนาะค่ะ พ่อใหญ่เฮ็ดอันใดให้ก็เอาเนาะค่ะบ่ได้เรื่องมากอีหยังพ่อใหญ่บอกเฮ็ดอันนั้นให้ก็เอาเฮ็ดอันนี้ให้ก็เอาบ่เฮ็ดให้ก็บ่เฮ็ดให้ก็เอาบ่เป็นหยังเนาะ เนาะค่ะ <laughs> เก็บไว้พี่น้อง นี่ ทรัพย์สมบัติมีเท่านี้ละเก็บไว้รองเท้า รองเท้านี่คิดว่าสงสัยคงสิได้ขายต่อแต่ก็ยังบ่แม่นตอนนี้ดอกพี่น้อง อืม แต่ก็เก็บเก็บเก็บไว้ก่อนค่ะ นี่แหละ แต่งงานนี่นางได้หยังแน่ได้แค่นี้แหละ นอกนั้นก็เป็นโอ้ยเจ้าของอิหยังของพ่อใหญ่อันนี้รองเท้าเฮ็ดงานพ่อใหญ่ เหมือนว่าพ่อใหญ่ตะตะกี้นี่เพิ่นเฮ็ดงานแม่นบ่เพิ่นเฮ็ดงานเหมือนว่าทางบริษัทเขาแจกเขาแจกสูทแจกเสื้อแจกกางเกงแจกเข็มขัดแจกเนคไทของของของที่ใช้เฮ็ดงานนะแถมแจกรองเท้าพร้อม รองเท้าก็แจกปากกาก็แจกปากกานี่เขียนเป็นชื่อผู้ใดชื่อไผชื่อมันติดติดกับปากกาเลยเด้ เออติดกับปากกาเลยให้มาเป็นแบบว่า เป็นกล่องกล่องเลย เนาะค่ะทุกเล่มจะมีชื่อพ่อใหญ่ติดนำ เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ โซ่แค่นี้พี่น้องมีหยังให้โซ่อีกเนาะนี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อน มีหยังให้โซ่อีกวะ <laughs> นี่เป็น ชุดชั้นใน บ่มีหยังให้โซ่แล้วล่ะ อืม หาแนวสิโซ่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นสอยเมียเก่าเราบ่บ่แม่นเมียเก่าแล้วดอกผู้สาวเก่าพอเราพอเราเลิกกับเมียเราแล้วแม่นบ่เลิกเมียที่ว่าเมียเมียแต่งเมียแต่งเมียที่มีลูกนำกันเราเลิกกันไปแล้วแล้วทีนี้เราก็ได้ผู้สาวมาใหม่ ผู้สาวอายุแล้วเรา อายุเราเดียวกับเรานั่นแหละ ผู้สาว เขาเอิ้นผู้สาวเพราะว่าอยู่นี่คันว่าบ่ได้แต่งงานกันเขาก็บ่เอิ้นเมียเนาะค่ะอย่างอีนางนี่เอิ้นเมียเพราะว่าอีนางแต่งงานเนาะค่ะของผู้สาวเราเราเลิกเราเลิกกันแล้วก็เก็บของเราไปบ่เบิดนี่เห็นบ่มันก็ตกมาเป็นสมบัติอีนางเท่านั้นตั่ว <laughs> แต่ว่าอีนางบ่ค่อยใส่อีนางบ่ค่อยมักอืมอีนางบ่ค่อยใส่ดอกเห็นบ่เป็นสร้อยเป็นเครื่องประดับ อีนางบ่ค่อยใส่อีนางบ่ค่อยมักเนาะค่ะ แต่อีนางก็เก็บเอาไว้นั่นล่ะเก็บเอาไว้เพราะว่าของมันยังใช้ได้บ่จำเป็นต้องทิ้งอีนางบ่ได้รังเกียจเด้บ่ว่าจะเป็นของเมียเก่าเราของเมียใหม่ของลูกของหลานเราบ่ได้รังเกียจนี่อีนางก็จะมีสร้อยเครื่องประดับน้อยๆสร้อยอ่าหลานๆเราซื้อให้ตอนช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะค่ะเราซื้อให้เรารวมเงินกันซื้อให้เนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับอีนางก็แค่นี้แหละถามว่าอยู่บ้านเช่าอยู่น้อยๆแค่นี้ก็พอพอทุกมื้อนี้พอก่อนหน้านี้ยอมรับว่าบ่เข้าใจว่าเป็นหยัง เป็นหยังคือผัวคือบ่ซื้อบ้าน เป็นหยังผัวคือบ่ซื้อบ้านให้อยู่ดีๆเป็นของเจ้าของนู่นนี่นั่น แต่ทุกมื้อนี้เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วว่าค่าใช้จ่ายอยู่เมืองนอกมันแพง แพงคัก แพงคัก แพงแน่ แพง แพง แพงคัก แพงแน่ แล้วก็อยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีค่ะ มีความสุขดีแล้วก็อีนางก็อยากจะเฮ็ดงานอยู่นี่ก็จริง อยากเฮ็ดงานเก็บเงินอยู่นี่ เพื่อไปซื้องัวซื้อควายอยู่บ้านซื้อไป เพราะว่าไปซื้อซื้องัวซื้อควายอยู่บ้านบั้นปลายชีวิตอีนางอยากกลับไปอยู่บ้านของอีนางนางยางนางอยากกลับไปอยู่เมืองไทยซุมื้อนี้นางก็อยากกลับ แต่ว่าอีนางยังกลับบ่ได้เพราะว่านางกลับไปนางก็บ่มีหยังเนาะนางก็เป็นคนที่แบบว่าครอบครัวบ่มีหยังนะแม้แต่ที่ดินที่นาก็บ่บ่บ่ได้มีของเจ้าของเนาะค่ะเนาะว่าเอ้ยครอบครัวของอีนางบ่มีผู้ใดเฮ็ดนาเฮ็ดไร่มีแต่คนออกไปเฮ็ดงานข้างนอกเฮ็ดงานหาเช้ากินค่ำไปมื้อๆพี่น้องบ่มีผู้ใดมีตังค์บ่ได้มีผู้ใดมีรวยเนาะค่ะ มีแต่อีนางนี่แหละที่ว่าโชคดีกว่าเขาที่ได้มาอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะอืมทั้งนี้ทั้งนั้นผัวก็วางแผนให้อยู่ตอนก่อนหน้านี้ผัวก็จะวางแผนให้อยู่เมืองนอกนี่ล่ะแต่ทีนี้นางก็คุยกับพ่อใหญ่ใหม่ว่าฉันบ่อยากอยู่แล้ว ฉันบ่อยากอยู่เมืองนอก ฉันอยากกลับไปอยู่เมืองไทยบั้นปลายชีวิตฉันอยากกลับไปอยู่เมืองไทย อืมคุยกับพ่อใหญ่แล้ว เรียบร้อยเนาะค่ะ แต่พ่อใหญ่เพิ่นก็อยากให้ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก แต่ว่าบ่รู้คือกันว่าคันว่าเบิดพ่อใหญ่แล้วอีนางจะใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกแบบใดเนาะค่ะ ยังบ่รู้บ่แน่คันว่าอีนางเรียนภาษาจบแล้วได้งานเฮ็ดแล้วอีนางอาจจะดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ แต่เบิ่งเบิ่งแล้วอีนางเป็นคนขี้เหงา นางเป็นคนขี้เหงา บางทีคิดอิหยังเองฟุ่มเฟือย คิดเฟ้อคันว่าบ่มีหมู่บ่มีอิหยังพี่น้องเนาะค่ะเนาะอย่างน้อยอยู่บ้านเราก็ยังมีแม่ มีน้องได้คุย มีญาติพี่น้องแถวบ้านได้คุยกันได้นู่นได้นี่ แค่นั้นจบแค่นั้นพี่น้องบ่ต้องอิหยังมากมายเนาะว่าบ่พี่น้อง <laughs> เนาะค่ะเนาะ อันคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องค่ะมาพูดคุยตามสไตล์เมียฝรั่งบ้านนอกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องมื้ออื่นก็เดินทางตื่นแต่เช้าอีกแล้วโอ้ยตื่นแต่เช้าไปโรงเรียน ไปสอบพร้อมมื้ออื่นเนี่ยหนังส่งหนังสือบ่ทันได้อ่านเลยมัวแต่อิหยังก็บ่รู้มัวแต่ไร้สาระกับเรื่องนั้นเรื่องนี้พี่น้องค่ะมัวแต่ไร้สาระเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็มาพูดคุยทักทายพี่ๆน้องๆคือเก่า <laughs> คือเก่าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้ออีนางก็เก็บผ้าไปได้แล้วช่วงอ่าหน่อยหนึ่งเพื่อเสื้อผ้าที่จะเอาไปเที่ยวสเปนนำเนาะค่ะเนาะไปเที่ยวสเปนอ่าครั้งแรกครั้งแรกที่นางเดินทางไปเที่ยวสเปนก่อนหน้านี้อีนางเดินทางไปแต่เดนมาร์กเดนมาร์กกับอ่าเดนมาร์กกับอิหยังวะใกล้ๆกันเนี่ยเดนมาร์กกับอ่าสวีเดนสวีเดนแต่ว่าแต่ว่าสวีเดนนี่อีนางไปไปแค่ช่วงอ่าที่ว่าข้ามฝั่งไปซื้อของน่ะพี่น้องอ่าฝากฝากฝั่งฝั่งแถวเนี่ยล่ะข้ามฝั่งสวีเดนไปซื้อของแล้วก็กลับเข้านอร์เวย์แค่นั้นไปแค่นั้นเนาะค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่นางจะไปสเปนเนาะค่ะเนาะนั่นละคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะเดี๋ยวนางจะลงไปเฮ็ดข้าวแลงให้พ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขามาคอมเมนต์นู่นนี่นั่น คือเก่าเนาะค่ะเนาะอันใดที่นางตอบคอมเมนต์ได้อีนางก็จะตอบอันใดที่อีนางบ่สามารถตอบได้อีนางก็บ่ตอบ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะแต่บางคอมเมนต์ที่อีนางตอบไปแล้ว บางที่ YouTube บางที่บางที่ YouTube เขาบ่ขึ้นคอมเมนต์อีนางมีมีเนาะค่ะเนาะคอมเมนต์ตกหล่นก็มีอีนางตอบไปแล้วที่นี่ YouTube เขาบ่ขึ้นโชว์เขาบ่ขึ้นโชว์คอมเมนต์ของอีนางเนาะค่ะเนาะก่อนหน้านี้น่ะ ที่มีปัญหากันน่ะช่องของอีนางนี่เกือบเกือบแล้วเกือบถูกปิดแล้วเพราะคนคนเดียวเนาะค่ะต่อไปอีนางจะระวังแล้วจะระวังเลย ผู้ใดสิเข้ามาในรูปแบบใดก็ซ่างเขา เพราะว่าคันว่าช่องช่องของอีนางถูกปิดมันบ่คุ้มกันเนาะค่ะเนาะมันบ่คุ้มกันเลย ที่อีนางพยายามพยายามเฮ็ดมามันมันบ่คุ้มกันเลยเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะได้ละพรคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย